จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยและหลักสิบบนก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันแล้วสำหรับวันนี้ทางเราขอเริ่มการคำนวณหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอทำการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะคะทางเราขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรนะคะเอาหลักสิบล่างสามครั้งนะคะท่านผู้ชมบวกห้าบวกสี่นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักสิบล่างสามครั้งนะคะแปดคูณสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกห้านะคะได้เก้า เก้าบวกสี่นะคะได้สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะออกสามตัวบนสามศูนย์สาม จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขเก้าและเลขสามผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาสามศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สาม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างสามครั้งนะคะเจ็ดคูณสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกสี่นะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกสองแปด จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งเลขหกและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาหกสองแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกหกสองแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างสามครั้งหนึ่งคูณสามก็ได้สามนะคะได้เลขเด่นสาม สามบวกห้านะคะได้แปด แปดบวกสี่นะคะได้สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าห้า จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามเลขแปดและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะสามเก้าห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสามเก้าห้า เอามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างสามครั้งนะคะหนึ่งคูณสามก็ได้สามนะคะ สามบวกห้านะคะได้แปด แปดบวกสี่นะคะได้สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามศูนย์เจ็ด จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามเลขแปดและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาสามศูนย์เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกมาแล้วสามศูนย์เจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างสามครั้งเก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกห้านะคะได้สิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกสี่นะคะได้หก สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกศูนย์สาม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขสองและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมานะคะหกศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะเลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกมาแล้วหกศูนย์สามนะคะหกศูนย์สามนี้คืองวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมหลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักสิบล่างสามครั้งนะคะสามคูณสามนะคะได้เก้าได้เลขเด่นเก้านะคะ เก้าบวกห้านะคะได้สิบสี่ได้เลขเด่นสี่ สี่บวกสี่คงที่นะคะได้แปดสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนของเราในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเก้าเลขสี่และเลขแปดนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขสี่เลขแปดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ